สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกครับ เลยจะพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเม็ดผักหวานในโคนต้นบักกอกนะครับ ต้นที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ย โอ้ น้ำขังกันหน้าเลยครับ จะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ดอกดินปลูกเม็ดผักหวาน ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ หลังจากผ่านไป 4 มื้อนะครับ นับจากที่วันที่ดอกดินเอาลงดินนะครับ ตรงโคนบักกอก สาเหตุที่ดอกดินนะครับ ปลูกใต้ต้นมะกอกหรือว่าตามโคนมะกอกนี่ เพราะตอนแถวบ้านที่ยังมีโคกมีดอน มีโพนให้เห็น แล้วก็มีผักหวานนะครับ ที่เกิดตามธรรมชาติให้เห็น ตรงโคนต้นบักกอกนะครับ ผักหวานเจริญเติบโตงามดี ดอกดินก็เอาต้นบักกอกต้นนี้นะครับ มาปลูกไว้ 3 ปีแล้วครับ พอดีปีนี้มีโอกาสได้สั่งเม็ดผักหวานมาก็เลยเอามาปลูก <coughs> นี่นะครับ ผ่านไป 4 มื้อนะครับ ฝนตกใส่สองครั้ง เพื่อนๆ ก็จะเห็นนะครับ ความผิดปกติของเม็ดผักหวานนะครับ ดอกดินจะบ่เอามือเขี่ยนะครับ เพราะว่าจะกระทบกระเทือน จะมีการเปลือกเม็ดปลินะครับ เห็นสีขาวๆ นี่นะครับ เพื่อนๆ ตรงที่ดอกดินเอาไม้ซี้อยู่นี่นะครับ มีอยู่หลุมนี่ใส่ 6 เม็ดนะครับ ก็ที่มีปฏิกิริยานะครับ อยู่ 4 เม็ดที่เริ่มปลิ นั่นก็แปลว่านะครับ เขาเริ่มจะงอกนะครับ แล้วก็แทงรากลงดินนะครับ หลุมนี้ดอกดินขุดประมาณ 50 เซนความลึกนะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบอื่นๆ นะครับ เปลือกไม้ผุๆ มูลสัตว์เก่านะครับ ค้างปีนะครับ ผสมกับฟางแห้งที่มุ่นๆ ลงไปนะครับ เพื่อให้ดินนุ่ม ดินบ่แน่นนะครับ สองหลุมนะครับ ในเหง้านี้สองหลุมนี่ก็ 10 กว่าเม็ดนะครับ ประมาณ 11 12 เม็ดนะครับ เนี่ยนะครับ พามาเบิ่ง มื้อนี้วันที่ 23 ดอกดินปลูกวันที่ 20 ถ้าจำบ่ผิดเนาะนะครับ หรือว่าวันที่ 19 จำมื้อก็บ่ได้ แต่รู้ว่านะครับ ผ่านมา 4 มื้อ เดี๋ยวมาสังเกตนะครับ มาเบิ่งกันอีกว่าหลุมนี้จะเป็นจั่งใดนะครับ <coughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้อง อ๋อ นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆ จะเห็นว่าจะมีเมล็ดเริ่มแตกนะครับ เนี่ยนะครับ เริ่มแตก อันนี้เป็นโตอิหยังบุนี่นะครับ มด นี่นะครับ เริ่มแตกอยู่ มีนะครับ การแตก การปริของเมล็ดนะครับ ฝนตกใส่ 2 มื้อนะครับ ดอกดินบ่ได้รดน้ำ ฝนตกใส่ 2 มื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเม็ดนะครับ หลุมนี้มีปฏิกิริยานะครับ อยู่ 4 เม็ดนะครับ ที่แตกปริ ดอกดินปลูกนะครับ มื้อเดียวกันนะ สี่หลุมนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งอีกสองหลุมว่ามีปฏิกิริยาจั่งใด ในการที่เฮาเอาผักหวานโดยที่บ่ต้องเพาะมาปลูกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเด้อครับ ที่อยากปลูกผักหวานป่านะครับ ดอกดินปิดไว้ก่อนนะครับ กันไก่มาเคลียร์ กันสัตว์มาย่างเหยียบย่ำนะครับ ปลูกคนละฝั่งกับต้นมะกอกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งอีกนะครับ สำหรับสองหลุม วันนี้ก็เข้ามาสวนข้างบ้านนะครับ ซึ่งก็จะมีต้นไม้นะครับ หนาแน่น ก็จะมีต้นมะกรูด ต้นผักมันปู อันนี้ต้นมะละกอ ต้นน้อยนานะครับ ต้นน้อยนาสองต้น แล้วก็จะมีต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นดอกไม้ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวนะครับ มะม่วงสองต้นนี้จะมีต้นไม้คลุมหลายนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกสองหลุมนะครับ ที่ดอกดินลงไว้ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ เห็นปฏิกิริยาของเม็ดผักหวานนะครับ มีการแตกนะครับ หลุมนี้ใส่ 7 เม็ดเช่นกันนะครับ นี่ครับ เขาจะเริ่มมีปฏิกิริยาแตกนะครับ เม็ดเขาจะแตกอยู่ 4 เม็ดเช่นกันนะครับ ส่วนอีก 3 เม็ดยังบ่ทันมีปฏิกิริยาว่าเปลือกจะแตกนะครับ นี่ปลูกไว้ในร่มในสวนนะครับ ส่วนรากไม้ก็ผักหวานนี่จะชอบรากไม้ เพื่อเขาจะได้อาศัยนะครับ อาหารจากรากไม้ชนิดอื่นๆ ที่เขาชอบนะครับ เพื่อได้เจริญเติบโต จะได้เจริญเติบโตนะครับ เห็นนะครับ การแตกของเม็ดนี่ก็ผ่านมา 4 มื้อ ฝนตกใส่สองรอบ นี่ก็จะเป็นนะครับ สัญญาณที่ดีว่าผักหวานเฮาจะงอกภายใน 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์ เม็ดผักหวานนี่ก็จะโผล่ขึ้นจากดินนะครับ หลังจากนั้นเปลือกก็จะหลุดออก ก็จะค่อยๆ เป็นใบนะครับ เดี๋ยวมาอีกหลุมหนึ่งนะครับ อยู่ด้านดอกดินเอาไม้สักไว้นะครับ เพื่อกันสัตว์สาวาสิ่งมาชน ส่วนนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ เนี่ยนะครับ สมุนไพร เนี่ยนะครับ สมุนไพร ดอกดินเอามาปลูกไว้นะครับ สาวน้อยร้อยผัวเพิ่นว่า <laughs> นี่นะครับ เป็นเครือ เอ้า พี่น้องก็คงสิฮู้จักดี บางคนก็เอิ้นผักชีช้างนะครับ คนก็เอิ้นสามร้อยหัวนะครับ นี่ต้นเก่าเพิ่นก็จะแห้งตายไปนะครับ มาเบิ่งเม็ดผักหวานกันนะครับ โอ้ ใบไม้นะครับ ทับถม ต้องเขยออกนะครับ ให้เพิ่นถืกแสงนะครับ ถ้าชื้น เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เม็ดผักหวานเน่านะครับ เพราะว่าใบไม้นี่จะเก็บความชื้นได้นาน นี่นะครับ เห็นปฏิกิริยาของเม็ดผักหวานเฮาที่เอามาเหน็บๆ ไว้อยู่นี่นะครับ หลุมนี่ใส่ 8 เม็ดเลยเพื่อนๆ นะครับ หลุมนี่ใส่ 8 เม็ดนะครับ เขาก็จะมีปฏิกิริยาเริ่มเปลือกนะครับ ที่มีความแข็งๆ เฉพาะตัวของเขานะครับ แตกปลิ นี่ก็ส่งสัญญาณว่าเมล็ดผักหวานเฮานะครับ ที่ได้มานี่ 4 มื้อ ฝนตกใส่สองครั้ง เขาได้รับความชื้น ได้รับแสงแดด อุณหภูมิเหมาะสม เขาก็จะปลินะครับ แตกออกมาจั่งซี้ ถ้าดินถมเม็ดเฮาก็ต้องเคลียร์ออกนะครับ เพราะซั้นเม็ดก็จะเน่านะครับ เพราะว่าผักหวานบ่ทันงอกนี่นะครับ ให้เม็ดดอกดินกดฝังลงไปครึ่งเม็ด ฝนตกใส่ดินยุบนะครับ บางเม็ดก็ดินไหลถมนะครับ ก็ต้องมาเคลียร์ออก เพื่อให้เมล็ดเขาได้รับนะครับ แสง อุณหภูมิที่เหมาะสมเขาก็จะงอกนะครับ ในการวางของดอกดินนะครับ ลักษณะการวางก็วางแนวนอนนะครับ แนวนอนกดลงดินไปครึ่งเม็ดนะครับ ก็รดน้ำลงไป ส่วนสองหลุม โอ้ย เว้าก็บ่ถืกพี่น้อง สองหลุมที่ดอกดินปลูกไปนี่บ่ได้รดน้ำ เพราะว่าดินมีความชื้นนะครับ อาศัยร่มไม้ที่มีอยู่ในสวนข้างๆเฮือนนี่แหละครับ ปลูกไว้ มีต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆ ต้นมะพร้าว ต้นน้อยหน่า นี่ก็จะเป็นผักมันปูนะครับ กินกับป่นกับลาบนะครับ ลาบปูลาบปลานะครับ เป็นผักข้างเคียงที่มีรสชาติมันนะครับ เพิ่นเลยเอิ้นยอดมันปู ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป พ้อกันคลิปหน้า ดอกดินจะอัปเดตให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งกันเรื่อยๆ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นกระชายนะครับ กระชายเหลือง ส่วนกระชายดำนะ จักปลูกไว้หลุมใดนะครับ ลืมไปแล้วพี่น้องนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหมากไม้ ด้านล่างก็จะเป็นพืชล้มลุก เป็นกระชายนะครับ เฮาก็บ่ต้องได้ซื้อหานะครับ ทุกตารางนิ้วของสวนนะครับ จัดสรรปันส่วนให้มีประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป เป็นแรงใจ เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ๆน้องๆที่ทำเกษตรสุคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป พ้อกันคลิปหน้านะครับ ดอกดินจะอัปเดตเรื่อยๆ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกเมล็ดผักหวานป่าให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน สวัสดีครับ